ผลงานมาแตะโดนไหมครับนี่
มาแต่มื้อเช้านี่
โอ้มันบ่ค่อยถึกเนาะ
จ้ามันบ่ถือ
ไปแปงมันจะห่างแน่แล้ว
จ้า มันเช้าขึ้นนะมันน้ำไหลหัวแล้วเนาะมัน
ผมมาสองอาทิตย์ก่อนน่ะเพิ่นได้คัก
แม่นช่วงเขามาช่วง
<laughs>
โอ้ยถึงขั้นถึงเนี่ยอะไร
อยู่อั่นบ้านนี้บ่ครับนี่อยู่
อยู่บ้านแทนพุ่นล่ะ
โอ้บ้านแทน
มันมัน
โอ้ บ่มีเวียกกลับมาพ่อมาอยู่หรอครับ <laughs> ต่างมากินข้าวปลา
โอ้แซ่บหลาย
ครับหาแซ่บตัว เพิ่นก้อยปลาซิมน้ำเพิ่นโอ้แซ่บ
บ้านเนี่ยคือถือคือหยัง
ปลามันจากห่างแล้วเนาะ
แม่นมันบ่คือน้ำนะ เออเอาเนี้ยเอาต่อเนี่ยอยากมุดอ่ะ
<laughs>
อยากมุดดี
มาตีลังการถอ่ะนะ
เราได้ใช้ทำสูงไปพุ่นล่ะหาไอ้ไปยุดพุ่นล่ะ
ตีลังกากำลังขึ้น
เพราะว่าน้ำไหลที่บอกไฟป่าท่านว่า
บ้านบ้านมาท่านนี่ครับ
รถยืนอยู่ห้านนี่
อืม
ทางเมื่อวานมาบ้าชิคันมุด
<laughs> มันก็บ่อนมอง
นี่แหละอยู่บางเนี่ย
นี่ดิปลาอิหยังบ่อนนี่ปลากระเดือด เพิ่นคือบ่เอาสะดุ้งมายกหนีนะ
ครับ
<laughs>
มึงได้ดึง น้ำไหลแห้งก็นี่เลยครับ น้ำไหลแห้งกว่านี้เลยครับ ว่าย ไปท่านเนาะ ไปเกี่ยวปลาใหญ่เลยเนาะ ปลาเป็น
อันบ่เทิงเรือนี่เราใส่เบ็ดติครับ
ใส่เบ็ด
เราได้บ่
จากเราหาไป ฮอดบ้านของผม
ฮอดเนี้ยต้องมีตัวฮอดอยู่
ผมเร็วของมันเนาะ
น้ำไม่ปานนี้แล้วเนาะ คือคนสบายแป้งยังฮอดเนาะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นไปถือห้อมบ่ท่านล่ะติ เดี๋ยวมันดูไปมันเนี่ยเนาะ บ้านนั่นคูกว้างเนี่ยเนาะ
ตัวไปพูดเลยไป
อยู่หนองแปน
โอ้แหคือสะอาดดีแต่ครับ <laughs> แหสะอาดดีให้ แหไม่ซ้ำติครับน่ะ แหไม่ พี่น้องทางพุ่นก็เป็นการว่านแหพี่น้อง
ลงตกน้ำดำน้ำแดง
ครับจอบบ่อนพี่น้อง จอบ
มีขนมมดพ่อกันตัดสินใจเอาเครื่องใดดีว่า
เอา
ย่านเขาจะบอกเครื่องไงเหมือนเนาะ
จวด
เออนอนอยู่หันละเจ้า
นั่นล่ะเจ้า
เขาผู้วันเขาเอวกัน
นั่นล่ะ เจ้า เจ้าไปอย่างบ่ลูกน้อย กันว่าบ่แม่นลูกน้อยก็บ่แม่นเด้อ
ครับ นี่ก็สองสองเจ้าครับนี่ยืน ยืนจอบบ่อนอยู่ แต่ว่ามันรุ่นน้ำแหนี่ครับสิมานปานใด อาจจะบ่ถืกดีคือจั่งช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาครับผมที่ผมเคยมา ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับผม กับบริเวณนี้แหละครับที่เพิ่นหว่านแห ครับผู้หมานเพิ่นก็ขึ้นมาก็ได้ อ่าได้สิบได้ซาวครับผม กับบริเวณหน้าเขื่อน ครับหน้าเขื่อนที่เพิ่นหว่าน ประตูน้ำครับผมตรงประตูระบายน้ำเพิ่นก็ยืนหว่านอยู่หั่นก็โอ้เป็นตะวันซ่อนพี่น้อง ขึ้นมาบางแหก็ขาวจากภาคพี่น้อง อันนี้แหคือสีสะอาดคือกันแหละครับผมส่ง <laughs> โอ้แม่นนะครับ แหสะอาดครับแหสะอาด ครับ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมือแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ มือนี่มือนี่สิมันก็มือหันอยู่ <laughs> เปลี่ยนมือเด้
โอ้แล้วมาถ่ายทำของใดเนาะ
โอ้ยอ่อนซ่อนอีสานครับ
อีหยังช่องเพิ่นไทย กินตำส้มบักกอแซ่บไง บอกว่าไม่กินแล้วยากน้ำเพิ่นว่าซั่น
<laughs> หลายโพดครับเพิ่น เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นอยากนำ
เออ เป็นก็บอกว่าไม่ต้องไปก่อยกินกับส้มบักกอคือเพิ่นเนี่ย
เบ้าบึงโบราณแห่งไงแค่สุดผู้หญิงตำสมกอดีเด้อตัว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 
เอ้ยจะได้ออกช่องออนซอนอีสานดีใช่ไหม
ผู้ใด
เนี่ยแล้วมาถ่าย
ว่าเนี่ยคนกำลังถ่ายอยู่
ว้ายผู้นี้เขาบ่อยากเข้ากล้องนะ
บ่เข้าแล้วได้เข้าแล้ว
ถ่ายตามอีสานแล้ว
โฆษณาพ่อเนี่ยเบิ้งครับเบิ้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือไหนเบิ้งวิธีเอาปลาเห็นไหม หันหน้าเข้ากล้องกันด้วย
ต้องได้ขับไปเด้อ
ด้วย
โอ้ยแล้วถ่ายมาถ่ายตอนปลาขึ้นขึ้นนี่เนาะ
เสียดายจัง
ตอนปลาขึ้นขึ้นไหมเนาะ
โอ้
ปลาว่าถึงว่าหนาปลาจำได้
<laughs>
ได้โชว์มันคักๆเนี่ยวะ
เอา
ลากลากตัวใหญ่ขึ้นมาเลย เล่นน่ะเอามีดไปลากไปฟันข้างแห่เลย
ตำมือบ่ครับตำมือบ่ <laughs> นี่มันนี่มันเอาขึ้นมาแหสะอาดเกินติ
โอ้ถืออะไร ได้หนามาไทยทำให้เบิ่งนะ
โยกกันมานะยายเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นจะไปไทยทำทั้งผู้อีกด้วยน่ะ
ไทยทำให้พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาหาอยู่หากินให้เพิ่นอยากคิดฮอดบ้าน <laughs> เพราะเพิ่นได้เบิ่งเพราะเพิ่นได้คิดฮอดบ้าน
โอ้แม่น
เพราะเพิ่นอยากมาหา
ผู้คนไปเที่ยวเนาะ
ครับ
เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งน่ะมาแล้วมาแล้ว
เบิ่งครับเบิ่ง
โอ้มันได้ปลาตัวหนึงนั่นเด้ได้เยอะเลยครับนี่สองตัวแล้วนั่นน่ะสามตัวพุ่นเด้น่ะผมว่าแล้วผู้หมานต่างกัน <laughs> ผมว่าแล้วผู้หมานต่างกัน
ไทยทำได้ทำถึงแล้ว โอ้ปลาก็อยากไทยทำ
บ่ได้ต้องไปแก้มือซั่น
เอ้ยเนี่ย
ปลาก็อยากไทยทำกันวะ
เบิ่งปลาพี่น้องได้สองสามตัวพุ่นน่ะ
เนี่ยดังนี่มันบ่
เออ
ปลาตะกี้เนาะถือขาอากลาก
มันดุกดุกเจ้ากูมาทายทำหนึ่งคนนี่นะ
โอ้ยจัด
ผม
มาแต่เราบ่ลง
ว่างจากงานผมจังได้มาคือกันล่ะครับ ครับ
ไทยทำ
เออตายข่าวลากให้เนี่ย
เออเบิ่งได้บ่บ่ก็ได้ไทยทำออกช่องออกซ้อนอีสานละ
สามตัวสิครับสามตัว
โอ้ยตาย
สามตัวนึงโอ้ตะกี้ได้เป็นร้อยวะ
แม่นอยู่โอ้บัดมันถือคักๆเนาะอาจากภาค
จะเครื่องคูณ
เอาบาทแรกแหกมันได้สามตัว
โอ้เป็นตาถือขี้ตายนะว่างจ้ะ
<laughs>
แต่ว่าดึกดึกให้แตกได้จะเฮ็ดตามเรื่องนะ
ฮะ
จะเฮ็ดตามเรื่องนะ
เอา
ถึงห้างมันก่อนมันแตก
ยันน้อยหนาตั้มตาเอาจวด <laughs> เอาตัวใหญ่ๆนะครับ <laughs> เออบางหันเพิ่นได้สามเนี่ยวันนี้ต้องเอาห้า
เพิ่นได้สามวันนี้ต้องเอา
<laughs>
ตาถือขี้ตายนะ
บ่ได้บางอย่างนั่นเราเอากินไอ้สนุกจะฟ้าเราก็ถือได้บ่ล่ะ
เอ้ย
เราบ่ยกแนะนำดอก ปลาทั้งบ่ขึ้นมา ทางข้าเบิ่งแหน่ ขึ้นเป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่ไป
มาเป็นปุ่มแล้วนี่
เอาอย่างว่าเป็นปุ่มแล้ว
วันทำหมูเศร้าหน่อยที่ได้ทำหน่อยที่
<laughs> มันต้องมาแต่เช้าตัวครับ มาจากโมง
มาแต่ตีห้า
เออบัดยกสะดุ้งคือได้มันอัน มันอันสะดุ้งเนาะกับแห ปลากระเดิดค่าอยู่มั้ครับนี่
ฮะ
เนี่ยว่า เราได้อันหาหกโลบ่เนี่ยสะดุ้ง
สะดุ้ง
ครับ
มันได้ไปน้ำฟัง
ไปเรา
น้ำไปทุ่งนากับพ่อน้ำทุ่งนาเนาะ
เพราะ เพราะน้ำมันลงมาแล้วมันก็
โอ้เด้ได้อยู่เด้
ครับ
สองตัวติ
ชานเขาหากิน
สองโซสามตัว
ได้อยู่ครับสามที่ตัวแล้ว
เออ
โอ้ได้ออกกล้องอยู่ด้วย
สมสมว่าได้แก้มืออยู่ครับ <laughs> สมว่าได้แก้มืออยู่
แหม่เลยจ้าครับ
โอ้สมว่าได้แก้มือ
ไม่แล้วเจ้าถามมาพี่ได้ครับเจ้าจะออกกล้องไง
ไฟแหลมไหนวะ
พูดในยุหันตาหน่อย
ไม่ค่อยได้ออกกล้อง
เจ้าไม่ได้ออกกล้องเนี่ยพี่แหลมเอ้ย
เออได้ครับตัวปลา
ปลาน้อยครับปลาน้อยช่วงนี้
ลูกปลาต้นปลา
โอ้ก็ตัวรุ่นเดียวกันครับอันงวดก้อนแล้วเนาะมีแต่ตัวรุ่นนี้เลยนะ
โอ้ถึงว่าก่อนนี่รุ่นนี้ว่ามันได้
แม่นอยู่
แต่ว่าช่วงหัวแรกๆกันนี่ก็บักขนาดเลย ปลา
ได้สี่ตัว
ตัวที่หารุดวะ
ตัวที่หาลูกตัว
ได้สี่ตัว
หาตัวก็ได้หาตัวอยู่เนาะ
หาตัววะ
เออ มันสม มันคำบ่ผมบอกตัวนี้
ลงน้ำแล้วครับแห่หมานเพิ่นแห่เรดาร์เพิ่นลงน้ำแล้วครับ
แหมันสิได้ซ้ำใดครับแหมัน
แต่ว่าเรดาร์เพิ่นจับปิดไปไหมบ่ครับ
อะไรจับนั่นในเราแม่
อย่าว่าได้ไปไปจับไทยกันได้เหตุกันได้ครับ
จับแล้วแล้วนะหนังมันไป
ออกไป
อ๋อบอกแล้ว
เอาละตี
มันจะว่าได้ได้ดีไรอ่ะ
เรดาร์ต่อนะ
เรียกดาหาต่อ
โอ้ยนี่สิไปเฮ็ดเฮ็ดกับมือแท้ๆเจ้าบอกไปหาต่ออยู่
เสร็จแล้ว มันลงเยอะไปในย่านมันบ่บิดแล้ววะเนี่ยอันบาน
ตาสีแท้ๆวะ ตาสวน
ผู้ ผู้ถือโจกให้กันไปตักเนาะ อันนี้ย้ายดันเสียดำยังเครื่องฟังทั้งในถือถือโจกไปให้ พอตานั่นแล้วโจกไปพอท่านเล่ามือกลับให้กับตาเลย
<laughs> เราถึกดีเด้
นกตามสะดุ้งกับมิโจกกันเดียวนั่นแหละ
เต็มแหอาญะเด้อ เขาจากภาค
งามกับงาม
โอ้ยแหสะอาดอีกแล้ว
เขาเหลี่ยมยากๆครับ
แหสะอาดอีกแล้ว
เลยครับงาม
ว่าเป็นเป็น